อันยองมาแล้วมาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่อ้ายอุ๋ยบ่าวอุดร Channel นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอคลิปสี่คลิปหนึ่งของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทีมพ่อพ่อแม่แม่ของอีหล่าด้วยครับเดี๋ยวเราจะมานำเสนอในสิ่งที่ดีๆนะครับเดี๋ยว หลายๆคนนะครับเดี๋ยวหลายๆคนอยากรู้ว่าน้องเป็นใครก็ไปติดตามช่อง YouTube หลายๆช่องแต่ผมจะเอามานำเสนอเรื่องนี้คือ อีหล่าน้อยเข้ามาในวงการ มันต้องมีคน บอบรมบ่มเพาะบอกนิสัยบอกการวางตัวบอกการปฏิบัติหลายๆ คนแน่นอน ผมเชื่อแบบนั้น แต่คนแรก ๆ ที่สอนน้องปฏิบัติกับน้องก็เป็นพ่อเป็นแม่แหละครับ แต่จะมีบุคคลท่านหนึ่งบุคคลสำคัญในองค์กรเลยช่วยแนะนำช่วยตักเตือนน้อง แล้วก็ช่วยวางแนวทางว่าจะวางตัวอย่างไง ผมก็อยากนำคลิปนี้ออกมาเผยแพร่อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ คลิป เสียงคลิปที่ผมจะดึงมาเนี่ยก็คือเคยเผยแพร่ออกไปแล้ว นานแล้วครับเป็นปีแล้ว แต่ผมก็อยากเอาขึ้นมานำเสนออีกครั้งหนึ่งว่าอีหลาน้อย เชื่อในคำอบรมสั่งสอนของบุคคลท่านนี้ แล้วก็นำมาปฏิบัติ เท่าทุกวันนี้น้องถึงได้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็น้องมีหน้าที่การงาน เรามาดูว่าคนบุคคลท่านนี้เป็นใครนะครับเดี๋ยวลองไปฟังคลิปเสียงคลิปนี้ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำคลิปเสียงมาใช้นะครับ ขออนุญาตนำคลิปเสียงมาใช้เพื่อเป็นการประกอบคลิปนะครับเด้อหลายหลายคนก็อยากรู้ว่าเป็นใคร เราลองไปฟัง เสียงนี้กันเลยว่าเป็นเสียงของใครไป ดูเลย
ต่อไปนี่คือย่าบอกนั่นล่ะ คือย่าบอกหนูอะว่า เราไต่เต้าไปจากศูนย์ ศูนย์แล้วเราก็ค่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยหนูอยากได้อะไรหนูก็ต้องได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหนู กะหนึ่งกะที่บอกนั่นล่ะเฮ็ดนิสัยให้มันดี ไปล่ามาไหว้ฮู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน
มืออย่าแข็งว่าติ
ฮู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ไหว้โลด ผู้ใดมาแต่ไสก็ไหว้โลดไหว้อ้ายไหว้พี่ไหว้น้องไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้สู่คู่สู่คน มันบ่หักมันบ่ขาดดอกมือนั่น ให้อ่อนน้อมถ่อมตนฮู้จักคนฮู้จัก ทักฮู้จักทายฮู้จักยิ้มแย้มแจ่มใสเฮ็ดอีหล่าอย่าเฮ็ดหน้าบูดเด้อ ขึ้นเวทีก็ซ่ามอยู่ไสก็ตามต้องทักทายแฟนคลับ FC เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเป็นคนที่ฮู้จักคนรู้จักทั่วโลก แฟนคลับ FC ที่ฮู้จักทั่วโลก ผู้ใดเนี่ยเห็นบ่คอมเมนต์มาจากอันที่ย่าถ่ายคลิปหนูอะ เขาเจ้าสิเม้นมาว่าน้องอุ๋งอิ๋งจั่งซั้นจั่งซี้น่ารักอันนั้นอันนี้เป็นเพราะย่าบอกสอนฮู้จักความแล้วก็เว้าดีจั่งซั้นจั่งซี้น้องก็นิสัยดีน้องก็ฮู้จัก เด็กน้อยเป็นเด็กน้อยที่ว่า ฮู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนที่ย่าบอกสอน เขาเจ้าก็เม้นมาเด้เขาเจ้าบอก เขาเจ้าอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย แบบว่า เป็นเด็กน้อย เด็กน้อยที่ว่าเก่งกว่าเด็กน้อยธรรมดา
มหัศจรรย์
เออ เขาเอิ้นว่าเด็กมหัศจรรย์ เด็กอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อีหลาเป็นตะเงิด
ไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะ มี เด็กที่มันเกินก็เด็กเห็นไหมเขาเรียกอะไรนะคิดบ่ออก <laughs> เออ
สาวน้อยมหัศจรรย์ ก็นี่แหละ
อ่า มันเป็นเด็กน้อยที่ว่าเก่งกว่าเด็กทั่วไป อายุพอประมาณนี้แหม ยังว่ายิ้มแย้มแจ่มใส อย่าหัดแบบว่าหน้าบูด เวลาเว้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ ไปไสมาไสเฮาก็อ่อนน้อมถ่อมตนเด้อลูกเด้อ
นั่นแหละครับ นั่นแหละ เหมือนที่เราได้ยินมา นั่นแหละครับเด้อ เป็นคำอบรมสั่งสอนจากคุณย่าสุภาพ นามวงศาเราเองนะเด้อ นี่แหละครับ ความรักความผูกพันนะครับเด้อ ความรักที่มีต่อเด็กคนนี้แบบไม่มีเงื่อนไขของคุณย่าสุภาพ ช่วยอบรมขัดเกลานะครับ อบรมบ่มนิสัยของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจนเป็นที่น่ารัก จนเป็นลูกสาวที่น่ารักของพ่อๆ แม่ๆ ทั้งหลายของหลายๆ คนนะครับเด้อ ไม่ว่าจะเป็นแม่ๆ ในต่างแดน ไม่ว่าจะเป็นแม่ๆ ในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นแม่ต่างแดน คือเป็นที่รักของทุกๆ คน แล้วก็เป็นที่รักของพี่ๆ ศิลปินในองค์กรของทุกๆ คนนะครับเด้อ แล้วก็เป็นไอดอลของน้องๆ ในวงหลายๆ คนเหมือนกันนะครับเด้อ นี่คือความน่ารักความสดใสของเด็กผู้หญิงคนนี้ แล้วก็มีความรักของคุณย่าสุภาพและคุณพ่อโจ นามวงศา แล้วหลายๆ คนอาจจะถามว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นใคร ทำไมถึงมีอิทธิพลต่อองค์กรมาก เราก็ลองไปฟังคลิปเสียงคลิปนี้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเขาเป็นใครนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ
มื้อนี้นะครับ ปู่ก็ถือโอกาสเป็นสักขีพยาน แล้วก็ในการผูกข้อต่อแขนรับอุ๋งอิ๋งเป็นลูกบุญธรรมอย่างเป็นทางการเนาะครับ ผมก็ดีใจครับ ดีใจ ดังบ่ดังดีจังใด ดังบ่ดังดีบ่ดีจังใดก็ส่ำลูกเต้าเฮาแล้วเนาะบัดนี้นะครับ ก็จังใดฝากแฟนๆ เบิ่งแยงอุ๋งอิ๋ง นามวงศา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซอยเบิ่งแยงนะครับ จังใดก็เป็นลูกของพ่อโจ ลูกกับซ้อนุช ก็ฝากพี่น้องซอยเชียร์เบิ่งแยงลูกเต้า การที่เฮาจะมีลูกบุญธรรม บุตรบุญธรรมนี่ก็บ่แม่นอยู่ซื่อเฮาพ้อผู้ใดสินั่นเลยพี่น้องครับ บ่ฮู้อะ ผมว่าด้วยโชคชะตาวาสนาซะไป หรือฟ้าได้ส่งมาแล้วนะครับ ก็สิดูแลเบิ่งแยงส่ำลูกส่ำเต้า ขอบคุณทุกกำลังใจก็แล้วกันเนาะ แฟนๆ จั่งใดก็ฝากเบิ่งแยงลูกเต้าซอยกันเด้อ อันใดดีบ่ดีก็เบิ่งแยงสอนเอา พี่น้องเบิ่งเป็นหูเป็นตาซอยหนุ่มโจนำครับ ดีบ่ดีก็ลูกผมแล้วเด้บัดนี้ ลูกหลานของแฟนคลับ ลูกหลานของพี่น้องลุงป้าน้าอานี่ล่ะ เบิ่งอยู่นี่ล่ะ
นั่นแหละครับ เป็นไงบ้างทีนี้นะครับ เป็นไงบ้าง ได้รับคำยืนยันหรือเราได้ เคยจะผ่านหูแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเด้อ คือคำที่บอสพูดก็พูดออกมาจากใจ แล้วก็เป็นคำยืนยันที่หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าอีหล่าเป็นผู้ใด เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง แล้วทำไมถึงได้เป็นลูกบอสโจ ทำไมเราถึงได้เอาคำว่าเป็นลูกของผู้บริหาร เป็น เขาเรียกว่าเป็นบอสน้อยอีกคนนึง ทำไมเราถึงกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำ นั่นแหละครับ ก็เหมือนคลิปเสียงที่ผ่านมาที่เราได้ยินมานั่นแหละ ก็เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่ามันเป็นความจริง ก็บอสเขารับอีหล่าเป็นลูกบุญธรรมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเด้อ มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆ คนนั่นแหละครับ ทำไมเขาถึงเอ็นดูอีหล่า ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตัวน้องเองเป็นคนน่ารัก คนแจ่มใส และรู้จักสัมมาคารวะ รู้จักการวางตัว เป็นที่รักของพี่ๆ ทุกคนในองค์กร เป็นที่รักของหลายๆ คนในองค์กร เป็นที่รักของคนหลายๆ คนทั่วประเทศ นี่คือความน่ารักความสดใสของเด็กน้อยตาดำๆ คนหนึ่งที่ก่อนวุฒิ ม.3 จบ กศน. <laughs> นั่นแหละครับ เหมือนที่เราพูดไปเลย ทุกคนพูดไปอวยไป มีสิทธิ์ที่จะอวย แต่อวยกันอวยคน มันก็คือความจริงที่เราต้องสัมผัสได้ด้วยตัวเองแม่นบ่ล่ะ ถ้าเกิดเราไม่รู้ ไม่ผ่านการสายตาเฮา เฮาก็บ่สามารถที่จะพูดได้ แต่เราพูดได้ก็เพราะเรามันผ่านหูผ่านตาเรามา เด็กคนหนึ่ง เด็กคนหนึ่งที่สร้างงานสร้างอาชีพให้หลายๆ คน แม่นบ่ หลายคนได้อาชีพได้การได้งานทำก็เพราะเด็กน้อยตัวนี้คนนี้แหละครับ เด็กตาดำๆ คนนี้แหละที่สร้างงานสร้างอาชีพให้หลายๆ คนนะครับเด้อ หวังว่าเด็กคนนี้จะเจริญเติบโตไปนะครับเด้อ ด้วยอยู่ในสายตาของ FC ของพ่อๆ แม่ๆ และก็ของผู้บุคลากรในองค์กร หรือเป็นของคุณพ่อโจ ของคุณแม่นุชนะครับ ของคุณย่าสุภาพ เป็นที่รักของหลายๆ คน เป็นที่รักของพ่อๆ แม่ๆ FC นำนะครับเด้อ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วย ฝากเด็กคนนี้ด้วย แล้วก็ฝากบุคลากรทุกคนในองค์กรด้วยนะครับเด้อ ใครที่น่าสนับสนุนเราสนับสนุน ใครที่พอที่จะมีกำลังที่จะให้เป็นแรงเชียร์แรงใจก็เชิญได้ตามสบายเลยนะครับเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ผู้บริหารเขา เราดูผู้บริหารเพิ่นเป็นหลักนะครับ ว่าเราจะเดินไปแบบไหนอะไรยังไง แล้วเด็กคนนี้จะไปแบบไหน คือการไปแบบไหนก็คือว่าจะสร้างวงให้อีกวงหนึ่งหรือเปล่า จะเป็นศิลปินเดี่ยวหรือเปล่า เราจะออกซิงเกิลให้อีกหรือเปล่า เราก็ค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่ามีข่าวดีเร็วๆ นี้แน่นอนนะครับเด้อ เป็นข่าวดีแน่นอนนะครับ ฝากอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นที่รักของพ่อๆ แม่ๆ ให้กำลังใจอีหล่า เชียร์อีหล่าด้วยนะครับเด้อ เด็กคนหนึ่งที่สู้ด้วยสองกำปั้นของตัวเอง มีคนที่รักมากมายขนาดนี้ ผมว่าไม่ใช่บุคคลธรรมดาแน่นอนนะครับเด้อ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ